สวัสดีนะครับ อยู่กันกับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ ก็เห็นเป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะครับ เราลองมาดูว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับ ให้เลือกสัตว์เลี้ยงสองตัว เลือกตัวนี้กับตัวนี้ โอเค พอทำไมเหรอ คลิกคลิกคลิกเหรอ อ๋อ คลิกคลิกคลิก กดล็อกสัตว์เลี้ยง กด E อ่า สองร้อยห้าสิบ ลองซื้อที่ตัวหนึ่ง มีสามตัวเนื้อเดินเร็วขึ้นนะครับ เราปลดล็อกโซนต่อไปนะครับ สองพันห้า โซนนี้เริ่มตียากขึ้นนะครับ เราไปอีกสักโซนก่อนดีไหมครับ ไปอีกสักโซน ตรงโซนนี้มันมีอะไรเอ่ย ตรงนี้ทำให้เราปลดล็อกใส่สัตว์เลี้ยงได้มากขึ้น เราลองเปิดไข่นะครับ ฟองนี้ พันห้าหนึ่งฟอง ได้กันโลก สามารถเคลื่อนย้ายกลับไปบ้านได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อยนะครับ ว่า โอ้ล่าสุดใช้เท่าไหร่ ใช้หกพัน เปิดเลยสักตัวหนึ่ง ได้น้ำผึ้ง อืมได้แต่น้ำผึ้ง นี้เป็นโซนที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โอ้ฟองละสองหมื่น ได้น้องไก่ ได้น้องไก่แล้วนะครับ ฟรีไดมอนด์ โอเค ตอนนี้เราใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วนะครับ แรงอัพนะครับ ปลดล็อกโซนต่อไป โซนนี้ใช้ของเยอะขึ้นนะครับ เปิดทีละสามแสนเลยนะครับ ปลดล็อกโซนต่อไปนะครับ โซนนี้อัปเดต อัปเกรด โคเพชรนี่คืออะไร สิบสัตว์เลี้ยงเท่ากับหนึ่งโคเพชรอ๋อ สัตว์เลี้ยง เราจะกลับไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมันเริ่มตีช้า โอเค เราจะเปิดสัตว์เลี้ยงตู้ที่สิบสี่ครับ ตู้ที่สิบสามก็น่าเปิด เราเปิดตู้นี้หน่อยนะครับ หกแสน โอเค ก็เปิดตู้ที่ดีที่สุดนะครับ โอ้ ได้ของเยอะเลยนะครับ ได้เพชรได้เยอะอะไรมาก โอเค เรามาซื้อเพชรตรงนี้ก่อน ทุ่นระเบิด อันนี้คือมินิเกมนะครับ ทุ่นระเบิดคือยังไงหรอ ห้ามเหยียบระเบิดใช่ไหม โอ้ เด้งกลับมาเลย โอ้ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเอง น่าจะเกินครึ่งแล้วนะ อ๋อ ไม่น่าเลย เขียว เขียว อันนี้เราก็น่าจะเขียว อันนี้ก็เขียว เขียว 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 อ้าว ใช่ เกินครึ่งแล้วครับ เกินครึ่งแล้ว แต่ว่าเป็นด้านนี้ ว่าจะวิ่งฝ่าไปสักหน่อย โอเคนะครับ ได้ครบ เป็นหนังสือ Lucky Egg โอเคก็นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็สนุกดีนะครับเกม เพลินดีนะครับ ไว้เจอกันนะครับ